ผักอีตู่มาเบิ่งผักบ้านยาย พอดีมาเบิ่งแมวน้อยเขาจับได้เมื่อคืนนี่ เขาดักได้ จ้า แมวน้อยมัน แมวน้อย เขามาดัก มันมากินข้าวบ้านยายเลี่ยมหลายมื้อแล้วดักบ่ได้เลยเอากรงมาดัก ดักได้แล้ว หูขาดไปข้างหนึ่ง
ยายจับ
ยายจับแนวดักได้ยาย อันนี้ยายเฮ็ดแนวกินแต่เช้าได้นี่ อ๋อ ของยายมีจักโตแล้วล่ะนี่
โอ้ย มีหลายแล้ว สี่โตเลย
สี่โตแล้ว เอาตัวนี้มาแต่ไสนี่
อันตัวนี้มาเลย อันตัวแรกเลย
โอ้
อยู่บ้าน
มันน่ะมัน
โอ้
มันเฒ่าแล้วเลยมาบ้าน
เอาตัวนี้มันงามตัวนี้
มันเฒ่าแล้วมันเลยมาบ้าน
เอาติ เบิ่งมันก่อน
โอ้ย คล้ายๆเป็น คล้ายๆบ่สบาย
เอามันคืองามแท้ล่ะนี่ตัวนี้ ตัวสีน้ำตาลแม่ โอ้ งามแท้
ถูกเขากัดดุโพด
โอ้ ตากะงาม โอ้ ตัวนี้งามเนาะ
บ่สู้เขา
โอ้ แผลพุ่นน่ะ โอ้ นักรบ
โอ้ย
อย่าย่างมาพี้ละ โอ้ ย่างมาพี้แล้ว โอ้ แผลบักหลา โอ้ พี่อะ ย่างมาหาเลย โอ้ย
อีหลัว อีหลัว เมียว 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 เมียว
ลัว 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 นี่มาดู
มีคนมาหาแล้วลูก มาเบิ่งแล้วเพียมาเพีย มันซื้อหยังก่อน มันซื้อบักลัว
อีหลัว ซื้อแบบภาษา
อีหลัว เฮ็ดหยังกินล่ะ
หุงข้าว
หุงข้าว โอ้ หุงข้าว
นี่ นี่ พี่ลัว
ใส่ โอ้ บักลัว โอ้ ลัว
ลัว เออ มานี่
นะ
มานี่ลูก
เนี่ย ตัวน้อย ตัวน้อยสุด
ตัวน้อยที่สุด
แม่มันออกลูกแล้ว
เอ้า
สามตัวแล้ว เขาก็เอาของไปหมด
คุณบักแม่มพุ่น แม่มพุ่นยัง
มันแม่มเป็นเจ้านั่นแหละ มันเลยเฝ้าเจ้าอยู่นี่แหละ
บอก
เออ ตอนแรก
เห็นว่า
มันก็แม่มเจ้ามันก็
บอก แม่ม ตามมาเหรอ ไปรอนู่นลูก ไปอยู่ทางนู้น เดินไปนู่น ไปนู่น มันแล่นไปพุ่นแล้ว
มันก็มาเบิ่งเจ้าอีก
เออ มันนำมันไปแล้ว
อันตัวนี้มีแผลเขากัด
มันมีเขากัดได้นั่น
แต่ โอ้ย ลูก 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 โอ้ย สีงามแหม สีงามเนาะยายเนาะ
เออ แต่เขากัดเนาะ โอ้ย สงสารมัน เฮ็ดมันบ่ถือ
เฮ็ดมันบ่ถืก
บ่ มัน
โอ้ บ่แม่นดอก เฮ็ดหมันมันบ่ได้อยู่ในบ้าน บัดนี้มันแล่นไปทางนอกเนาะ มันก็เลยจ่อย
แม่นบ่
จ้ะ แม่นอยู่ มันบ่ได้อยู่แต่ในบ้านเด้ เฮาเฮ็ดหมันก็ไปเที่ยวบัดนี้
ตอนนี้ได้นี่นะ
โอ้ มันหัวก็กลับมาติ
แม่น มันเฒ่ามันโดนแล้วเนาะ
โอ้
ไอ้ตัวนี้มันโดนแล้ว มันเฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว มันหลายปีแล้ว
ผู้ใดซื้อแนวกินมาให้มันหั่น
ฮะ ซื้อนั่นแหละ ซื้อเจ้าของนั่นแหละ
โอ้
คันบ่ได้กินมันท้อง
โอ้ ติ
สงสาร สงสาร สงสาร
ยายเลยสิ
โอ้ย ยายขายของอยู่อันนั่น ขายของได้ก็มาซื้อแนวกินให้หลักบักหลาน้อยแต่นี่ โอ้ เบิ่งแน่นี่
บ่เคยอึดดอก เออ
โอ้ เต็มบ้านอยู่เพีย โอ้ย เราซื้อไปให้ลูกเราเนาะ
เออ คันว่ามีก็มันฮ้องใส่
จ้ะ เออ จ้า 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 จ้า
ไป โอ้ย อยาก
อืม